สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณตา 75 ปีปั่นจักรยาน 27 กิโลเมตรเข้าแจ้งความสถานีตำรวจภูธรหลักศิลาตำบลพระกลางทุ่งอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมมีการเปิดเผยเรื่องราวของคุณตาท่านหนึ่งอายุ 75 ปีเมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 18 มีนาคมได้เดินทางเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจเรื่องสมุดบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขานาถ่อนสูญหายโดยเข้าแจ้งความเพื่อนำใบแจ้งความไปทำสมุดบัญชีเล่มใหม่ที่ธนาคารสาขาอำเภอท่าพนมไว้ใช้เบิกถอนเบี้ยสวัสดิการคนชราจากการสอบถามทราบว่าคุณตาได้ปั่นจักรยานมาจากบ้านนาทอนมาถึงสถานีตำรวจภูธรหลักศิลาเป็นระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรและหลังจากแจ้งความเสร็จยังต้องปั่นจักรยานไปธนาคารในอำเภอท่าพนมอีก 7 กิโลเมตรรวมระยะทาง 27 กิโลเมตรทางด้านพันตำรวจเอกคณพจน์พนมชัยผู้กำกับสภ.หลักศิลาจึงสั่งการให้ร้อยเวรพร้อมสายตรวจรถยนต์อำนวยความสะดวกช่วยพาคุณตาไปจัดทำสมุดบัญชีที่สาขาท่าพนมและนำส่งกลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ